ครับผมสวัสดีครับ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ หรือว่าพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เจออาการของเครื่องซักผ้า LG นะครับ Smart Inverter ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ <coughs> ถ้าเป็น Smart Inverter นะครับ อาการที่เจอคือ มันจะเวลาจะกลับไปกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเวลาซักนะครับ ซักรอบแรกหรือซักรอบที่2นะครับ เวลาตัวนั้นจะตีกลับนะครับ แล้วทีนี้ พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านก็จะสับสนว่าอ้าวเครื่องมันเป็นอะไรมันพังหรือเปล่าตรงนี้นะครับ แต่ความจริงเครื่องไม่ได้เป็นอะไรนะครับ สาเหตุที่เวลาย้อนกลับไปกลับมาเนี่ยครับ <coughs> มาจากปลั๊กไฟหลวมนะครับปลั๊กไฟหลวม เพราะว่า smart inverter ไม่เหมือนเครื่องทำอย่างอื่นทั่วไปนะครับมอเตอร์ทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น smart inverter รุ่นนี้ <coughs> ปลั๊กไฟจะเป็นตัวหลวม หรือเป็นตัว spark นะครับ เพราะว่าปลั๊กไฟรุ่นนี้ ถ้าเราเสียบปลั๊กไฟเข้าไปปุ๊บนะครับ ยังไม่ทันได้เปิดนะครับ มันจะ spark มาที่ปลั๊กไฟเลยครับ เสียงดังแป๊บมีกระแสไฟ <coughs> แตกออกมาให้เราเห็นนะครับ ทีนี้บางบ้าน <coughs> ไม่ได้ถอดปลั๊กไฟออก พอเรากดเปิดนะครับมันก็จะ spark ไปที่ปลั๊กไฟทันทีนะครับ และปลั๊กไฟก็จะเกิดการหลวม และเกิดคราบเขม่านานๆไปปุ๊บนะครับ จะออกอาการเวลาตีกลับไปกลับมาเนื่องจากมัน spark ทำให้ปลั๊กไฟหลวม ถ้าหลวมเยอะๆ ไฟก็จะไม่เข้าเครื่องเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเกิดการสับสนนะครับ ผมจะไปทำให้ดูนะครับ อันนี้ขณะนี้มันซักอยู่นะครับ มันซักอยู่นะครับ มันซักอยู่นะครับ พาไปดูเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังซักอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอเวลาให้มันลงไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้38นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้มันซักอยู่นะครับ เพื่อที่จะมาให้พี่น้องมือใหม่หรือว่า <coughs> แม่บ้านนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ ซักไม่เสร็จบางครั้งพอมัน spark นะครับ พอมัน spark ปุ๊บ <coughs> เครื่องเวลาของมันก็จะตีกลับมาใหม่ จากนั้น ถ้ามันหลวมเยอะๆนะครับ มันก็จะไฟไม่เข้าบอร์ดเลยนะครับ ทีนี้ครับ ครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเอามาให้เห็นแล้วนะครับ เราจะทำให้เห็นจะๆเลยนะครับ ว่าปลั๊กไฟหลวม <coughs> เราจะถอดปลั๊กไฟ แล้วเสียบเข้าไปที่กลับเข้าตามเดิมนะครับ เวลาก็จะกลับไปกลับมา หลาย ๆ ครั้งเครื่องซักผ้ามันรวนนะครับ มันไม่ทำงานเลยนะครับ <coughs> อันนี้ต้องไปเปลี่ยนที่ปลั๊กไฟนะครับ ทีนี้การวางปลั๊กไฟนะครับ ถ้าเราวางลักษณะแบบนี้นะครับติดข้างฝาผนังนะครับ หรือเอาห้อยพลงพลังไปแบบนี้นะครับ ไอ้ขาตัวนี้นะครับ มันจะเป็นงัด ไอ้ตัวด้านในนะครับ ให้เกิดอ้านะครับ และบางครั้งถ้าปลั๊กไฟหลวมไม่สังเกตนะครับไอ้ขาปลั๊ก2ตัวนี่ครับจะเกิดการลอยไหม้ไปข้างหนึ่งนะครับ แสดงว่าปลั๊กไฟมันเริ่มหลวมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับปลั๊กไฟเราจะเอาวางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีสายดินอยู่มันมี3ขานะครับ แต่ถ้าวางลักษณะนี้ ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะมันจะห้อยพลุงพลังแบบนี้ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมมักจะเอาวางไว้แบบนี้เลยครับเนี่ยครับ วางไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บเท่านั้นเองครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เอาวางไว้ตรงที่เก่าของเขาเลยครับ เขาห้อยอยู่ตรงนั้น2 ปี 3 ปีเขาก็ห้อยอยู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่เป็นไรนะครับ ถ้า ปลั๊กไฟหลวม ไฟก็จะไม่เข้าบอร์ดเลยนะครับ แต่ถ้าไอ้ตัวนี้หลวมบ้างไม่หลวมบ้าง มันจะตีกลับเลยครับ ตอนนี้36นะครับมันลดไปแล้ว อันนี้ผมจะทำให้แต่รอบแรกก่อนนะครับ บางครั้งมันก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่รอบที่1รอบนี้แหละครับ บางครั้งมันก็จะไปเกิดขึ้นรอบที่2เพราะว่ามัน spark นะครับ ตอนนี้ถ้าผมถอดปลั๊กไฟออกนะครับ แล้วเสียบเข้าตามเดิมนะครับ เวลานี่ก็จะตีกลับเลยนะครับดูให้ดีนะครับผมจะถอดแล้วนะครับ นะครับ ถ้าผมถอดตัวนี้แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ เวลาจะกลับมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นให้แม่บ้านลองไปสังเกตดูให้ดีนะเอาละครับ เวลากลับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นแล้วนะครับ เสร็จแล้ว มันก็ซักต่อนะครับ เห็นไหมครับ มันซักต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบแรกตอนนี้นะครับ หรือว่าเป็นรอบที่2นะครับ มันก็จะเวลากลับมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กลับไปกลับมาสาเหตุมาจากปลั๊กไฟหลวมนะครับ แล้วก็มีพี่น้อง หลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับ ว่าเครื่องซักผ้า LG Smart Inverter เนี่ยทำไมบอร์ดมันเสียหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะคิดว่าบอร์ดเสียนะครับ มันไม่เสียนะครับ ตอนนี้มันตั้งเวลาแล้วครับเวลาเหลือไปแล้วครับ เหลือ 41 นาทีนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ หลังจากที่ผมถอดปลั๊กไฟลักษณะแบบนั้นคือปลั๊กไฟหลวมนั่นแหละครับ พอมัน spark ปุ๊บไอ้ตัวนี้ <coughs> ก็จะต่อใหม่ ไอ้ตัวนี้ก็จะปรับเวลามาใหม่นะครับ เพราะว่า Smart Inverter นะครับ ระบบนี้เขาไม่มี capa ด้านนอกสตาร์ทมอเตอร์ เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบเราถอดตัวนี้ออกแล้วเสียบเข้าไปใหม่ปุ๊บจะเกิดประกายไฟตัวนี้แป๊บเลยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ระบบเขาไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดอาการแบบนี้อย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยครับ เนี่ยครับ ทำให้ดูเนี่ย มันเกิดมาจากปลั๊กไฟหลวมนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนปลั๊กไฟนะครับ เปลี่ยนปลั๊กไฟเช็คปลั๊กไฟให้ดีนะครับเนี่ยครับ มันจะเป็นรุ่น Smart Inverter นี่แหละครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับถ้าปลั๊กไฟหลวมไฟไม่เข้าเลยพอเราไปขยับปลั๊กมันดีขึ้นมา มันก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันไม่ค่อย spark เท่าไหร่นะครับ นอกจากว่ามีไฟช็อต มีไฟช็อตตามระบบของมันเช่น สายไฟหรือว่ามอเตอร์กระแสเกินประมาณนี้ครับมันถึงจะ spark มาหาตัวนี้ได้นะครับเนี่ยครับ เอาละครับจะสังเกตอีกทีนะครับตอนนี้เหลือ39นะครับ เหลือ39ถ้าเกิดปลั๊กไฟหลวมนะครับ มันก็จะตีกลับมาใหม่นะครับ การขยับปลั๊กออกเนี่ยครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ปุ๊บเท่ากับว่าปลั๊กไฟหลวมนะครับแล้วมัน spark นะครับดูให้ดีนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเวลาเปลี่ยนไปเองแล้วครับเห็นไหมครับ เอาเวลาเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ มันก็ยังจะซักอยู่นะครับเดี๋ยวได้เวลาก็จะซักเห็นไหมครับ เอาละครับเห็นไหมครับอันนี้ชัดเจนนะครับ มันจะเป็นเฉพาะ รุ่น Smart Inverter ของ LG จะเป็น Smart Inverter เนี่ยครับ เวลากลับไปกลับมานะครับ ทีนี้ มันจะเป็นได้ทั้งรอบแรกแล้วก็รอบที่สองนะครับเนี่ยครับ มันจะเป็นได้เพราะว่ารุ่นนี้ มันไม่ระบบไม่เหมือนระบบอื่นนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ ถ้ามันหลวมเยอะๆให้ไปทำการเปลี่ยนปลั๊กไฟนะครับทีนี้การติดตั้งปลั๊กไฟอย่าติดตั้งแบบนี้เลยนะครับเพราะว่านานๆไปปุ๊บขาด้านในเนี่ยมันจะเสียเลยนะครับ ทางที่ดีก็ ติดตั้งแบบนี้เพราะว่าปลั๊กไฟมันจะมีขามี3รูตรงนี้นะครับนะครับ ยังไงมันก็คอยงัดกันไว้ไม่ให้ไปไหนนะครับหรือว่าจะเอาวางอย่างผมนี่ก็ได้นะครับเนี่ยครับผมก็จะวางแบบนี้เพราะว่ามันไม่ต้องให้มันดิ้นไปตรงไหนยังไงเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับไม่ว่าจะเป็น แบบ3ขามีสายดินตรงนี้นะครับหรือว่า2ขานะครับให้สังเกตนะครับถ้าขาใดขาหนึ่งมีรอยไหม้นะครับ มีรอยไหม้และปลั๊กไฟก็เกิดมีรอย <coughs> ไหม้ด้วยนะครับแสดงว่า ปลั๊กตัวนั้นหลวมนะครับต้องทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเลยครับ ถ้ามีรอยไหม้ตรงขาเนี่ยครับให้สังเกตดูสำหรับแม่บ้านนะครับให้รีบเปลี่ยนปลั๊กเลยนะครับวันหลังนะครับมันจะทำให้อุปกรณ์ของเรานะครับอุปกรณ์ใช้งานเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าหรือที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยครับ มันจะเสียได้นะครับเพราะมันช็อตปั๊บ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 อาการช็อตของมันเนี่ยครับคือมันเป็นกระแสนะครับมันเป็นกระแสไฟกระพริบเลยนะครับมันช็อตตรงนี้แป๊บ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 เสร็จแล้วมันก็จะเริ่มขาดไปทีละหน่อยสองหน่อยนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ ทางที่ดีก็ เปลี่ยนปลั๊กไฟตัวเตารับนี่นะครับให้มันแน่นนะครับ เอาละครับมาดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ครับ เหลือ39นะครับเอาใกล้ๆเลยดีกว่าครับ นี่ครับเพื่อความแน่นอนนะครับชัดเจนนะครับ สำหรับ Smart Inverter นะครับเอาละครับถ้าผมขยับปลั๊กเท่ากับว่าปลั๊กไฟหลวมนะครับเท่ากับว่าปลั๊กไฟหลวม ไอ้ตัวนี้ก็จะตีกลับเลยนะครับ เห็นไหมครับ เวลา เปลี่ยนไปเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนไปแต่มันก็ยังซักอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มซักละ นั่นเห็นไหมครับ แล้วทีนี้แม่บ้านก็จะว่าอ้าว มันซักไม่เสร็จสักทีเลย มันกลับไปกลับมาอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าปลั๊กไฟ <coughs> มันหลวมนะครับ เพราะรุ่นนี้มันจะ spark แป๊บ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 อยู่ตรงปลั๊กไฟนี่แหละครับนี่นะครับ เอาละครับทีนี้ เข้าใจนะครับว่าอาการนี้เกิดมาจากปลั๊กไฟหลวมนะครับระบบไม่เสียนะครับแต่ถ้ามันหลวมเยอะๆนะครับทีนี้ครับเราจะมากดเปิดนะครับกดเปิดอะไรไฟไม่เข้าแล้ว แม่บ้านก็จะว่าอ้าว มันเสียแล้วเนี่ย เรียกช่างมาดูดีกว่าครับ ช่างก็จะบอกว่า 1,500 2,000 ไหนๆมันพังแล้วไปซ่อมดีกว่าอันนี้อร่อยมากเลยครับเนี่ยช่าง <laughs> เนี่ยครับลองไปทำกันดูนะครับสำหรับแม่บ้านนะครับ ลองไปเช็คกันดูนะครับ เนี่ยครับเวลา จำได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูปลั๊กไฟรุ่นนี้นะครับ <coughs> ของรุ่นนี้นะครับ <coughs> ถ้าเราเสียบเข้าไปใหม่ๆนะครับ มันจะช็อตตรงนี้เลยครับแป๊บเลยนะครับตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า เวลาย้อนกลับไปกลับมามาจากปลั๊กไฟหลวมเปลี่ยนปลั๊กให้ดีนะครับเอาละครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ smart inverter นะครับ ถ้าเราไปเสียบไฟครั้งแรกเลยนะครับโดยที่เรายังไม่ได้เปิดอะไรนะครับ มันจะแป๊บออกจากตรงนี้เลยนะครับปลั๊กไฟครับสำหรับพี่น้องมือใหม่เราไปลองดูนะครับ <coughs> เพราะว่าระบบเนี้ยเวลามอเตอร์จะทำงานมันก็จะมาแป๊บอยู่ตรงนี้แหละครับ ขนาดเรายังไม่ได้เปิดเครื่องเลยแค่เราเสียบไฟไปปุ๊บ มันก็แป๊บแล้วเพราะว่ามันเป็น smart inverter ครับเสียบแบบนี้ก็มันก็แป๊บแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันแป๊บออกมานี่เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ เสียงไฟแป๊บออกมาจากตรงนี้เลยนะครับ เอาละครับ เวลาย้อนกลับไปกลับมาสำหรับเครื่องซักผ้า smart inverter ของ LG นะครับให้ไปเช็คปลั๊กไฟตามคลิปผมเลยนะครับมันไม่ได้เสียอะไรนะครับและปลั๊กไฟก็ต้องเช็คมันให้ดีถ้าทางเป็นไปได้ต้องเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับปลั๊กไฟมันไหม้มีรอยไหม้ก็ให้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันหลวมนะครับ ระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้ามีรอยไหม้ที่ปลั๊กไฟให้เปลี่ยนทันทีเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่เกิดอันตรายการช็อตการไหม้ขาปลั๊กนะครับมันทำให้ ไฟไหม้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันสามารถลุกได้เลยนะครับ ถ้าเห็นสังเกตดูนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับเอาไปดูปลั๊กไฟตู้เย็นบ้างปลั๊กไฟทีวีปลั๊กไฟเครื่องซักผ้าบ้างที่เราแช่ไว้ตรงนั้นนานๆนะครับ ถ้ามันมีรอยไหม้ขาของมันข้างใดข้างหนึ่งนะครับแสดงว่าหนึ่งปลั๊กไฟหลวมนะครับเปลี่ยนให้ดีให้มันกระชับแน่นๆนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ